วัสดีครับ ชาวราศีเมถุนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง tarot คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานช่วงวันที่ 15 ถึง 21 พฤศจิกายน เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่พลังงานไพ่ Oracle นะครับผม Oracle Card นะฮะ ในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ของคุณนะครับผม Oracle Card จะดึงพลังงานโดยรวมจากจักรวาลของคุณนะฮะว่าเป็นอย่างไรนะครับผม ให้คุณตั้งสมาธินะฮะ ไปพร้อมกับผมนะครับผมคุณได้ Fox <laughs> โอเค Fox นะครับผม The fox is lying. A friend is to someone may trying to deceive you with really grace and Renard snaps invites deceptions, then beware the old traps. โอเค ผมรู้สึกว่า คนที่อยู่ใกล้ตัวคุณนะฮะ คุณจะต้องระมัดระวังมากขึ้นแล้วกันนะฮะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ดีนะครับผม หรือในเรื่องของ การงานนะฮะ เพื่อนร่วมงานของคุณอาจจะต้องระมัดระวังให้ดีนะ อาจจะมีใครพยายามที่จะ ให้คุณ หลงกลนะครับผม หรือว่า มีบางสิ่งบางอย่างที่ตัวคุณอาจจะต้องระมัดระวังในการตัดสินใจนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันและว่ามันเป็นสถานการณ์ลักษณะไหนจากไพ่ tarot นะครับผม แต่ว่า พลังงานโดยรวมช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะต้อง ระมัดระวังนะครับผม โดยภาพใหญ่ตอนนี้เนี่ยมีดาวที่กำลังจะ เข้าใกล้จุดที่เป็นจุดแบบ เขาเรียกอะไรจุด extreme อีกครั้งหนึ่งนะฮะ จุดที่มีปัญหาอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับดาวเสาร์นะครับผม ซึ่งแน่นอนนะฮะสถิตอยู่ใน ราศีกุมนะครับผม แล้วก็ กำลังจะ เคลื่อนเข้าใกล้ หรือมีเกณฑ์ที่ square นะครับผมกับยูเรนัสนะฮะ Saturn กับยูเรนัสเนี่ยเป็นพลังงานที่ต่างกันสุดขั้วนะฮะ <laughs> Saturn Uranus นะฮะ แล้วกำลังจะเข้าไป square กันเรื่อยๆ จนกระทั่งที่ เดือนหน้านะครับผมเดือนธันวานะฮะช่วงประมาณกลางเดือนนะครับผมคิดว่าจะเป็นจุดที่ ตัวปัญหาเนี่ยมันจะปะทุมากที่สุด เพราะว่า Saturn เป็น rules นะฮะเป็นกฎเป็นระเบียบเป็น ขั้นตอนเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ Uranus เป็น rebellion คือแบบไม่เอาสิ่งเหล่านั้นไม่เอาอะไรเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นลักษณะของพลังงานที่อันนึงเป็นกฎ <laughs> อันนึงแหกกฎคือแบบ ชนกันเต็มที่นะฮะ square ก็คือทำปะทะกันนะฮะซึ่ง ในจุดนี้เนี่ยพลังงานค่อนข้างที่จะเปราะบางนะฮะแล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังนะฮะโดยเฉพาะ ตัวสำหรับชาวราศีเมถุนเนี่ย พลังงานนี้จะเกิดอยู่ในเรื่องของ partnership ของคุณเป็นไปได้ เกิดในเรื่องของการงานของคุณเป็นไปได้นะครับผม การงานเนี่ยไม่ใช่เป็นเฉพาะการงานเฉพาะหน้าหมายถึงงานงานหนึ่งแต่ว่าเป็นภาพรวมของสัมมาอาชีพหรือสิ่งที่คุณทำอยู่นะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูฮะ หมอคะแล้วในเรื่องของความสัมพันธ์ จริงๆ ตัวนี้ไม่ค่อยมีประเด็นอะไรในเรื่องของความสัมพันธ์เท่าไหร่ ให้ระวังเรื่องของเพื่อนร่วมงานเป็นหลักแล้วกันนะครับผมในเรื่องของงานนะผมคิดว่า เพราะว่าตัวคุณคือราศีเมถุนนะฮะ มาต่อครับผมในส่วนของไพ่ tarot นะฮะจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณนะครับ ปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปอง MORPONG 999 MORPONG 999 คุณได้ Seven of Wands นะฮะ โอเค ค่อนข้างตะลุมบอนนิดนึงนะ <laughs> Seven of Wands ตะลุมบอนฮะ Seven of Wands หมายถึง คุณจำเป็นที่จะต้องต่อสู้กับปัญหา ปัญหาจะเข้ามาค่อนข้างรอบด้านเลยนะ <laughs> ความท้าทายจะเข้ามารอบด้านนะฮะ ผมคิดว่าคุณจะถูก challenge นะฮะ ในเรื่องของการงานของคุณนะครับผม ผมรู้สึกว่าอาจจะมีความขัดแย้งนะฮะระหว่างคนที่ทำงานเพื่อนร่วมงานลูกน้องเจ้านายนะฮะหรือแม้กระทั่ง อะไรดี ป้าแม่บ้านนะครับผม <laughs> ล้อเล่นนะอาจจะไม่ได้เป็นป้าแม่บ้านนะฮะแต่ว่าเป็นลักษณะที่เหมือนกับ สถานการณ์หรือคนเหล่านั้นเนี่ยอาจจะ ไม่ให้ได้ให้ความช่วยเหลือคุณมากนักนะครับผมในกรณีที่ดีหรือว่า อาจจะมีการขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าอาจจะมีอะไรก็แล้วแต่หุ้นส่วนก็ได้นะครับผมถ้าเกิดคุณทำไม่ได้ทำงานประจำทำกิจการของตัวเองอันนี้ต้องระวังเรื่องของหุ้นส่วนนะครับผมเป็นไปได้นะครับผม partner ก็เป็นไปได้หรือว่าแม้กระทั่ง <laughs> เจ้าหนี้ลูกหนี้ของคุณนะฮะเพราะฉะนั้นอาจจะ ต้องไปดูในส่วนนั้นนะฮะแล้วก็เหมือนคือด้วยพลังงานนี้นะฮะโดยเฉพาะอะไรดีโดยเฉพาะในเรื่องของลูกหนี้แล้วกันเหมือนกับ เขาอาจจะบอกว่าเดี๋ยวจะนู่นนี่นั่นคืนหรืออะไรเพิ่มเติมนะฮะเสร็จแล้วเขาขอยืมคุณไปอีกคุณก็เหมือนกับให้เขาไปนะฮะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับผม ให้ดีๆนะฮะโอเค คราวนี้ใครล่ะที่จะคอยช่วยเหลือคุณนะครับผมเมถุนนะฮะใครจะคอยช่วยเหลือคุณนะครับเรามาดูกันนะฮะในเชิงพลังงานของ โหราศาสตร์นะครับ คุณได้ Neptunius นะครับผม Neptunius นะฮะเป็น unknown ฮะ เป็นความช่วยเหลือที่ไม่ปรากฏตัวฮะอาจจะมี secret admirers นะฮะหรือคนที่ชื่นชมคุณอยู่เงียบๆนะฮะแล้วก็เขาไม่ต้องการเปิดเผยตัวด้วยนะครับผมคอยให้ความช่วยเหลือคุณอยู่นะฮะแม้ว่าตัวคุณจะอยู่ในสภาวะที่เหมือนกับโดนเอาเปรียบโดนมีความขัดแย้งหรืออะไรก็แล้วแต่ Neptunius เนี่ยเป็นลักษณะเขาให้ความช่วยเหลือคุณแต่ให้ความช่วยเหลือคุณแบบเงียบๆนะฮะไม่ต้องการเปิดเผยตัวนะฮะเป็นช่วง ที่เขาเหมือนกับเลโลหรือว่าช่วงที่เขาซ่อนตัวนะฮะ <laughs> ถามว่าทำไมนะเขาคงมีเหตุผลของเขาด้วยพลังงานของเนปจูนนะฮะแต่เนปจูนเนี่ยมันเป็นพลังงานที่ไม่ชอบที่จะ เสนอตัวแล้วก็ไม่ชอบที่จะอยู่ในสปอตไลท์หรืออะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วก็วิธีการของเขาก็จะไม่เหมือนใครนะครับผมเนปจูเนียสนะฮะโอเค อ่ะแล้วถ้าเกิดเป็นพลังงานอย่างนี้ Seven of Wands นะฮะปัญหาเข้ามารอบด้านแล้วคุณควรจะ ทำอย่างไรนะครับผมคุณควรจะทำอย่างไรนะฮะ โอเค คุณได้ The Hierophant นะครับผมโอเค จุดนี้นะฮะต้องพึ่งสิ่งที่คุณนับถือเคารพนับถือครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็น ตามความเชื่อของคุณเลยนะฮะคุณเชื่อ ในศาสนาใดความเชื่อใดของคุณนะผมรู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นหรือคุณเชื่อใน อะไรก็แล้วแต่นะสิ่งที่เป็นสิ่งที่คุณศรัทธานะครับผมจะคอยช่วยเหลือคุณอยู่ตรงนั้นนะครับผม The Hierophant เป็นลักษณะเรื่องของ คนที่เป็นคนที่จะคอยช่วยเหลือนะครับผมแต่ว่า เป็นเหมือนกับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะหรือว่าเป็นครูบาอาจารย์ เป็น สิ่งที่คุณเคารพนับถือนะครับผมอาจจะคอยช่วยเหลือคุณนะฮะในสถานการณ์นี้ มันอาจจะไม่ได้ออกมาเป็นความช่วยเหลือมิน่าล่ะเนปจูเนียสถึงออกมามันเป็นเหมือนกับ อันโนนอ่ะ คุณจะมีคนช่วยเหลือแบบที่ไม่ได้ปรากฏตัวแบบเป็นคนที่คอยช่วยเหลือคุณอยู่ตรงนั้นนะครับเงียบๆนะฮะ The Hierophant เป็นลักษณะที่เขา พลังงานแบบนี้เป็นลักษณะที่คุณ จะได้รับการช่วยเหลือแบบตัวคุณไม่รู้นะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่า คนคนนี้มี มีอิทธิพลต่อการแก้ไขปัญหาของคุณพอสมควร เพราะ The Hierophant เนี่ยเป็นลักษณะเรื่องของเป็นเทพนะฮะเทพ The Hierophant เป็นเทพนะฮะเป็นไครอนเป็นผู้ที่รู้ในสถานการณ์ เป็นเทพที่สอนเทพอีกทีหนึ่งนะครับผมไครอนเนี่ยเป็นเทพที่สอนเทพ แล้วก็ในสมัยกรีกโบราณเนี่ยก็สอนกษัตริย์เพื่อนำไอเดียหรือแนวคิดเนี่ยให้กษัตริย์เหล่านั้นไปปกครองนะครับผมเพราะว่า ในสมัยโบราณเนี่ยอย่างในยุคเฮเลนิสติกเนี่ยกรีกเนี่ยหรืออะไรพวกนี้ ดวงเมืองเนี่ยเขาจะใช้ดวงของกษัตริย์นะหรือผู้นำตรงนั้นนะครับผมหรือแม้กระทั่งในปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ก็อย่าง เมืองใดหรือประเทศใดเนี่ยเขาจะมี National Assembly ของ US ก็มีนะฮะการวันประกาศชาตินะฮะหรือว่าแม้กระทั่งเขาอาจจะใช้ ตัว ไบเดนนะฮะตัว Natal Chart ของไบเดนหรือ Natal Chart ของทรัมป์ในสมัยทรัมป์นะฮะในการ ดูสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย The Hierophant เป็นลักษณะที่ คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากคนที่มีเลเวลสูงๆในเรื่องของการงานเพราะพลังงานนี้เกี่ยวกับการงาน ในส่วนของเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะผมคิดว่า คนรอบข้างจะไม่ค่อยเข้าใจคุณด้วยพลังงานของ Seven of Wands นะคนรอบข้างจะไม่เข้าใจคุณ คนรอบข้างเหมือนจะ ต้องการอะไรจากคุณนะฮะหรือว่าพยายามคือปัญหามันเข้ามาค่อนข้างเยอะ นะฮะแต่ว่า สิ่งที่จะคอยช่วยเหลือคุณตรงนั้นเนี่ยก็จะเข้ามาเหมือนกัน แต่ว่าเข้ามาแบบคุณไม่รู้นะฮะคอย ปัดเป่าปกป้องตัวคุณตรงนั้นนะครับผม นี่เป็นพลังงานที่ ค่อนข้างที่จะแปลกสำหรับตัวคุณนะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย เนปทูเนียสเนี่ยเป็นพลังงานของราศีมีนนะครับผม ซึ่ง ราศีมีนเนี่ย ไม่ได้มี aspect ใดๆกับราศีเมถุนสักเท่าไหร่นะ ผมถือว่าพลังงานนี้เป็นพลังงานที่ ไม่ค่อยมีเข้ามา ถือว่าเป็นพลังงานที่ค่อนข้าง โชคดีอ่ะเป็นพลังงานที่แปลกสำหรับตัวราศีเมถุนเองนะครับผมโอเคคราวนี้เรารู้คนพลังงานที่คอยสนับสนุนนะฮะเราก็ต้องรู้พลังงานที่คอย เป็นปัญหานะครับผมหรืออุปสรรคนะฮะเพื่ออะไรนะเพื่อจะแก้ไขปัญหานะ <laughs> โอเค งานนะฮะในเชิงของโหราศาสตร์นะครับผม อ๋อโอเค <laughs> Gemini นะครับผม Gemini โอเค ใครเป็นอุปสรรคบอกสิใครเป็นอุปสรรคใครเป็นอุปสรรคในการแก้ไขปัญหา ตัวคุณเองเลยครับผม Gemini <laughs> โอเค ราศีเมถุนนะฮะ ผมรู้สึกว่า จุดที่ เป็นปัญหาเนี่ย อันที่หนึ่งเลย อาจจะเป็นตัวคุณเองนะฮะ เจมีไนน์หรืออาจจะเป็นราศีเมถุนอีกฝ่ายหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณดิวอยู่กับเมถุนกับเมถุนนะฮะ ผมรู้สึกว่า คนที่คอย ขัดขวางในสถานการณ์นี้ เป็นไปได้ส่วนหนึ่งเป็นของตัวคุณเองเนี่ยแหละ เป็นสถานการณ์ที่ ไม่ตัดสินใจนะครับผม หรือว่า พยายามทำในสิ่งที่ ตัวเองเกินขอบข่ายของตัวเองนะฮะ อาจจะเป็นลักษณะด้วยความหวังดีก็ได้ อย่างเช่น ออกไปช่วยเหลือคนอื่น แต่ว่าตัวเองเนี่ยยังแก้ไขปัญหาตัวเองไม่เสร็จนะครับผม อันเนี้ยเป็นลักษณะหนึ่งนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ แน่นอนฮะ จะต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนนะครับ <laughs> ก่อนที่จะไปต่อสู้หรือไปช่วยเหลือคนอื่นนะฮะ คราวนี้โอเค สถานการณ์ต่อไปสิ่งที่คุณควรจะต้องตัดสินใจนะครับ ไม่ว่าจะในเรื่องของการงานนะฮะ หรือว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณนะ คุณได้ Four of Swords Queen of Wands นะฮะ The Strength นะครับผม และ Seven of Pentacles นะฮะ โอเค คุณได้ Queen of Wands นะ Queen of Wands เนี่ย ผมรู้สึกว่าสิ่งที่คุณจะต้องทำเนี่ยคือปักหลักเลยนะครับผม ปักหลักนะฮะ ในสถานการณ์แล้วก็ตัดสินใจอย่างชัดเจนและลงมือทำด้วย Queen of Wands เป็นสถานการณ์ที่คุณ ต้องมุ่งมั่นนะฮะ แล้วก็ตั้งใจทำนะฮะ หลายๆส่วนของพวกคุณ Queen of Wands ยังหมายถึงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะฮะ ในส่วนของการงานนะฮะ Queen of Wands ยังหมายถึงคุณจะได้รับมอบหมายนะฮะ หรือคุณจะได้โอกาสนะครับผม ในเรื่องของการงานผ่านผู้หลักผู้ใหญ่นะ Queen of Wands เป็นพลังงานที่ ผมคิดว่า จะทำให้คุณก้าวกระโดดนะฮะ ในเรื่องของการงานนะ แล้วก็ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ คุณจะมีตัวเลือกเข้ามาคู่ขนานระหว่างเรื่องของการงานที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จกับสถานการณ์ที่เหมือนกับลวงนะฮะ สถานการณ์ที่ลวงมาคู่ขนาน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อใจเจมีไนน์นะฮะ อย่าให้ตัวคุณเนี่ย ตัดสินใจผิดเพราะตัวคุณเองนะฮะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าปัญหาและอุปสรรคและสิ่งที่คุณควรระวังเนี่ยคือเจมีไนน์ คือพลังงานของราศีของตัวท่านเองนะฮะ ของตัวคุณเองนะฮะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องระวังการตัดสินใจนะฮะ ต้องไปพึ่งพาการตัดสินใจจาก คนที่คุณศรัทธานะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของตัว ตัวคุณเองประจำพระประจำตัวพระประจำกายนะฮะหรือว่าสิ่งที่คุณเคารพนับถืออยู่นะฮะ Gemini เนี่ยเป็นคุณควรจะต้องแบ่งความคิดว่า สิ่งนี้คือเหตุผลและสิ่งนี้คือความรู้สึกนะฮะผมรู้สึกว่าไอ้ความรู้สึกส่วนที่เป็นความรู้สึกของตัวคุณเองเนี่ยจะสร้างปัญหาในการตัดสินใจของตัวคุณนะครับผมโอเคคราวนี้สถานการณ์ในอนาคตคุณได้ Four of Swords นะฮะ Four of Swords นะฮะ The Strength นะครับผมแล้วก็ Eight of Pentacles ผมรู้สึกว่าในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่หลายๆส่วนของพวกคุณ เหน็ดเหนื่อยจากการแก้ไขปัญหาเพราะปัญหามันเข้ามารอบด้านจริงๆนะด้วยพลังงานของ Seven of Wands นะฮะ ตัวคุณควรจะ หาเวลาไป relax นะฮะไปพักผ่อนหรือว่า เอาตัวออกจากสถานการณ์ที่วุ่นวายอะไรพวกนี้ออกไปนะครับเพราะว่า มันเป็นช่วงที่ คุณจะต้องพักบ้างนะครับผม ในอนาคตนะฮะคุณจะต้องพักบ้างนะครับแล้วก็ ด้วยพลังงานของ Eight of Pentacles เนี่ยผมรู้สึกว่าในเรื่องของการงานในระยะยาวเนี่ยจะ ประสบความสำเร็จนะครับผมแต่ว่าคุณจะต้องมีความมุ่งมั่นและที่สำคัญเนี่ย คุณจะต้องหาให้เจอคนที่ช่วยเหลือคุณนะครับ Queen of Wands ซึ่งเป็น Neptunus นะฮะซึ่งเป็นคนที่คุณคาดไม่ถึงหรือว่าเป็นคนที่คุณไม่รู้จักคุณไม่รู้เลยว่าคนนี้คือคนที่คอยช่วยเหลือคุณอยู่เงียบๆนะครับผม คุณจะมีคนที่คอยช่วยเหลือคุณแบบเงียบๆนะฮะ โอเคและนั่นคือพลังงานที่ผมอ่านได้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะฮะ ปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปอง MORPONG999 นะครับผม วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการรับชมโชคดีเทวารักษ์